ขอบคุณคุณธรรมานะครับที่ส่ง vediogram เข้ามา vediogram เนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเขาบอกว่ามองหาแรงบันดาลใจช่วยแชร์พลังบวกหน่อยได้ไหม สำหรับผมเองผมมองว่า พวกคำคมพลังบวกอะไรพวกเนี้ยครับคือถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติเนี่ยมันไม่เกิดผลแล้วก็มันจับต้องได้ยากโอเคแหละมันทำให้เรากระชุ่มกระชวยในบางครั้งแต่ในระยะยาวผมไม่มั่นใจนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงดีพอดีว่าขออนุญาตเข้าไปดูนะครับก็คิดว่า คุณธรรมาเนี่ยน่าจะเป็นคุณครูนะครับบุคลากรทางการศึกษาซึ่งผมเองก็เชื่อว่าคือผมเองก็เป็นลูกครูนะพ่อก็เป็นครูแม่ก็เป็นครูก็ผูกพันกับอาชีพครูมาระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะเติบโตสายอื่นนะครับ ก็อาชีพครู ก็เป็นอาชีพที่เขาบอกว่าหนี้เยอะแต่พอบอกเฮ้ยหนี้เยอะเนี่ยเพราะครูเนี่ยเยอะด้วยนะครับจำนวนคนเยอะมันก็เลยดูเหมือนหนี้เยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะบอกว่าทุกสาขาทุกอาชีพมีหนี้หมดนะครับดังนั้น ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าจะให้พลังงานบวกส่งแรงใจงั้นเรามาคุยกันในเรื่องที่มันจับต้องได้ดีกว่านะครับจับต้องเพื่อให้เราเฮ้ยมีอนาคตมีเป้าหมายแล้วเราก็จะได้เอาเป้าหมายนั้นนะมาทำให้มันชัดเจนนะครับดังนั้นคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่ามันมาประจวบเหมาะกับช่วงที่ พี่ๆนะครับกำลังจะเกษียณพอดี เมื่อกำลังจะเกษียณเนี่ยเขาก็จะมีการรายงานแล้วก็พอดีว่ามีข่าวนี้ผมก็เลยว่าเฮ้ยมาคุยกันดีกว่าเผื่อว่าเราจะได้มีแรงบวกนะครับพร้อมบวกฐานเศรษฐกิจเนี่ยเขารายงานมาว่ากบข.เตรียมจ่ายเงินข้าราชการ 18,000 รายนะครับเฉลี่ย 1.49 ล้านสูงสุด 7.5 ล้านใช้เงินทั้งหมด 25,000 ล้านนะครับ ตรงนี้แหละผมอยากจะบอกส่งแรงใจกำลังบวกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเกษียณนะหรือว่าเราดูในแอปตอนนี้ยังไม่เกษียณก็ตามถ้าเงินเราเกิน 1.4 ล้านเนี่ย แสดงว่าเราเกินค่าเฉลี่ยแล้วนะครับเกินค่าเฉลี่ย สมมุติว่าข้าราชการเนี่ยนะครับมีอยู่50นะครับ50บน50ล่าง หากเกิดปัญหานะครับพวกที่เกินค่าเฉลี่ย 1.49 เนี่ยโอเคก็น่าจะไปรอดนะครับดังนั้นแนะนำว่าเงินกบข.เราควรมีอย่างน้อย 1.5 ล้าน หนี้ไม่มีนะครับบ้านผ่อนหมดรถผ่อนหมดเกษียณมาเราก็จะเป็นบุคคลที่คาดว่าจะมีปัญหาทางการเงินน้อยนะครับ ทีนี้ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์โอ้โหสนุกมากนะครับก็ไป แล้วก็มีบางคนก็แชร์เข้ามานะครับซึ่งอย่างคนเนี้ยนะครับเขาบอกว่ารู้จักเพจเล่นกำไรมา5ปีนะครับก่อนหน้านั้นมีเงินประมาณ 600,000 ผ่านมา5ปีขึ้นมา 1.5 ล้าน ขึ้นมา3เท่าเลยนะ3เท่าเลย นะครับก็โอ้โห ลองดูนะครับ ผมมองว่า เนี่ยดูนะ นะ วันที่6เดือน6ปีมิยอ63นะครับ 590,000นะครับผ่านมา15กันยา68ขึ้นมา 1.5 ล้านเลย ก็เป็นกำลังใจในการออมเงินนะครับให้พวกเราเกินเกณฑ์มาตรฐานอ่ะทีนี้ พอเข้าไปดู มูลค่าของกบข.นะครับปัจจุบันทรัพย์สินกบข.รวมทั้งหมดเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นส่วนของข้าราชการนะครับ500,000 ล้านรวมทั้งหมดรวมส่วนสำรองด้วย 1.4 ล้านล้านนะครับผมก็เลยลองเอา 25,000 ตั้งนะครับหารด้วยทรัพย์สินของกบข.ทั้งหมดนะครับ 25,000 หารด้วย 1.4 ล้านออกมาเป็น 1.72 พูดง่ายๆก็คือ สมมุติว่าคนที่เกษียณปี 68 ถอนเงินทั้งหมดเลยนะครับก็จะทำให้ มูลค่าพอร์ตกบข.ลดลงประมาณ 1.7% นะครับแล้วถ้าเกิดปี 68 นี้กบข.สามารถทำกำไรได้ประมาณ 3-4% นะครับพอร์ตกบข.ก็ โตไปเรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาดังนั้น ใครที่คิดว่ากบข.จะเจ๊งจะล้มก็ลองคิดพิจารณาใหม่นะครับสำหรับคุณธรรมานะครับผมก็อยากจะสร้าง แรงใจแรงบวกนะครับว่าเอ้ย ตอนเนี้ยคุณธรรมาเนี่ยเหลือระยะเวลาอีกกี่ปีนะครับ ถ้าเหลือเกิน10ปีจะเลือกอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเหลือแค่ 2-3 ปีต้องพิจารณาให้เหมาะสมเพราะว่าแผนกบข.ดูนะครับ มันมีความเสี่ยงความผันผวนดังนั้นเลือกแผนให้เหมาะสมให้ถูกกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับแล้วคุณธรรมาก็จะ ใช้ชีวิตแล้วก็ลงทุนกบข.อย่างมีความสุข ไม่ภาวะพะวงไม่เป็นทุกข์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กดส่งกำลังใจส่ง vediogram เข้ามาขอบคุณครับ